สวัสดีค่ะวันนี้หนูนะคะจะมา เที่ยวสนามอะเมซิ่งพาร์คนะคะลุยกันเลย
ไปวิ่งเลยค่ะ <laughs> นี่นะ มาเที่ยวสวนสยาม Amazing Park ว้าว น่าตื่นเต้นไหมคะ ดูสิขนาดพื้นยังเป็นสีสีเลยอะ โอ้ เออ ไปซื้อตั๋วกันเลย
อันนี้อ่ะเบอร์สองอ่ะ
อ๋อมือจอ ใหญ่มากเลยนะนี่
รอคิวก่อนนะ
เป็นช้อนไหนจะได้อะไรสีส้มๆอยู่แขนหนูนะ
อ่าหมามีกับอินชอนเป็นบัตรฟรีนะคะทุกคนเพราะว่าเขาใช้โปรเดือนเกิด
นะ
ป๊าป๊าก็มีค่ะ
<laughs>
<laughs> นะเข้ามาก็จะได้ สายรัดข้อมือนี่นะ
เล่นอ่ะ
รอคิวก่อน
<laughs> หมดรอบไปเมื่อกี้
อันนี้ขึ้นกันหมดแล้วป๊าป๊าก็ขึ้นมา
ขึ้นอยู่ โอ้โห นี่คืออะไรบ้านอะไรเนี่ย
รถเจ้าหญิงรถเจ้าหญิง
นี่รถเจ้าหญิงนะ
เจ้าแล้วป๊าป๊าขึ้นมาแล้ว
โอเค ชอน หนูขี่อะไรคะ
ขี่ม้าค่ะนี่ดูสิทุกคนม้าสวยไหม
สวย
แต่มามีนั่งอัน
<laughs> มายิ้มเลยนะ ให้คุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้น โอ้หมดรอบแล้ว มอมาคือคัก โอเคไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันเถอะ ไปกันเลย
แล้วเหมือนว่าเอา
<laughs> นี่คือ หมู่บ้านของเด็ก อืมนี่หมู่บ้านของเด็กนะ ดูสิ ว้าว
นั่งกับป๊าป๊ายืนรออยู่ข้างนอกได้ไหม โอเคไปเก่งมากโอ้ยแม่อยากนั่งด้วยจังเลย
นั่งลำไหนคะ
นั่งลำไหนคะสีไหน
ระวังนะ
ระวังนะลูก อ่ะหนูก้าวขึ้นนะ ว้าว
อินชอนโบกมือหน่อย ว้าว อินชอนจะเล่นเรือแล้วนะ
โอ้โห
อินชอนจะไปเล่นอะไรต่อคะ ฮะ
เดินมาเลยจ้ะ ไปถอดรองเท้าวันนี้เข้าวงกลม
โอ้โห
วันดูดิ โอ้ <laughs> มาบอกที่สนุกไหม โอ้ย
วงกลมไหน
<laughs> เขาจะลงมาแล้วทุกคน แมว <laughs> สนุกมากเลย
ทุกคนสนุกมากเลย
ไปต่อกันเลย ลงเลย one two three แมว <laughs> ไปขึ้นสีไปขึ้นสีส้มมันใหญ่ๆอ่ะ
ตอนไม่กรี๊ดเลยอ่ะ ได้ได้ได้
อ่า
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ อ้าว <laughs> สนุกไหมคะ เออ
ไปนั่งไหนอีกคะ
พร้อมไหมยังคะลูก จอนบอกหน่อยสิหนูนั่งสีอะไรน่ะ
สีน้ำเงิน
เหรอ มันคือยานอวกาศเหรอ ไปแล้ว ต่อไปไปเล่นอะไรคะ อ่า <laughs> ชูชู adventure ว้าว นี่นะทุกคน เออไม่กัน เหรอไปกัดกินสิ <laughs> นี่ โอ้ เหมือนฝนจะลงเม็ดเลยนะ เหยียบสีอะไร เหยียบสีอะไร <laughs> ตื่นเต้นเหรอคะ โอ้นี่เขาจะไปนั่งรถไฟอันนี้นะ รถไฟทัวร์รอบเมืองนะ ชอนบอกหน่อยว่าตอนนี้เราอยู่ บนรถอะไร
บนรถไฟ
เหรอหนูจะไปดูอะไรบ้างคะ
ไป ไปดูไดโนเสาร์
โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปลุยกันเลย มันมีอะไรคะ
นี่ไงอุโมงค์
อุโมงค์ปากปลาเหรอเนี่ย
ปากปลา ปลาโลมา
เหรอ เอออยู่ในปากมันแล้วนะเนี่ย หวาดเสียวไหม โอ้ทะลุออกมา
โอ้ พี่ไทเกอร์
พี่ไทเกอร์ bye bye พี่ไทเกอร์ สินคน อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ชอบชอบ
ชอบเหรอทำอะไรคะ
ชอบครับ
ถ้ำถ้ำ ถ้ำ โอ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ว้าว โอ้ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยทุกคน ว้าว การกลัวไหม กลัวเหรอ อ๋อเหรอมันตัวใหญ่มากเลยนะ
น้องชอนทำไมแก้มเขาแดงจัง แก้มแดงมาก
ชอน ฮะ ยิ้มหน่อย หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค ชอนแปลงร่างเป็นชุดว่ายน้ำแล้วนะทุกคน หนูจะไปเล่นอะไร มีแว่นตาด้วยทุกคน นี่ชอนจะไปเล่นสวนน้ำไปกัน
ซื้อสวนน้ำกัน
ไปยัง ไปกัน
เลยแต่เราจะมาซื้อสวนห่วงยาง
อ๋อ ต้องซื้อห่วงยางก่อนใช่ไหม มาเช่าใช่ไหม เช่ามาเล่นนะ เราลืมมาห่วงยางมา
เราเอาแต่ชูชี
<laughs> แต่ชูชีพมาแต่ไม่ได้เอาชูชีพลงรถด้วย <laughs> ไปลุยกันเลย ลุยกันเลย เฮ้ย ตามมาเร็ว ตามมา ตามมา ตามมา
ต้องจับที่ไร
ตามมาเร็ว อ้าเร็ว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 
จับจับเป็ด
อ้า
จับเป็ดได้แล้ว
อ้า
จับเป็ดอีกตัวหนึ่งจับเป็ดอีกตัว
ที่มันถึงไม่มีคลื่น
ไม่ได้
ชอบไหมคะ น้ำตรงนี้มันมีคลื่นด้วยนะ ใช่ไหมเดี๋ยวป๊าป๊าจะหมุนดูให้ดู วิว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 
จับจับ
จับอยู่ ชอบไหมลูก
จับขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้
ดูสิ โอ้ น่าสนุกโอ้มีคลื่นด้วยนะ
ว สำหรับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย